สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน โอ้โหครับเมื่อคืนนี้เนี่ย น้องบิวนะครับภูริพลบุญสอน ยอดสุดยอดลมกดของไทยเรานะครับ ก็เข้าอันดับที่ 21 นะครับ ในการแข่งขัน วิ่ง 100 เมตรชายในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกที่กรุงปารีสนะครับ ก็ถือว่าเป็น นักวิ่งที่ มหัศจรรย์คนหนึ่งนะครับ ที่ผมพูดคำว่ามหัศจรรย์บางคนก็บอกว่าได้ที่ 21 ทำไมบอกว่ามหัศจรรย์เนี่ย 10.14 นะครับบิวภูริพลวิ่งเมื่อคืนนี้ ยังไม่ใช่สถิติที่ดีที่สุดของน้องนะครับ ที่ผมว่ามหัศจรรย์เพราะว่าผมดูนะครับ นักวิ่งที่ลงแข่งขันในแต่ละคนแต่ละคนนะฮะ จากแอฟริกาจาเมกานะครับกานา สหรัฐอเมริกาก็รู้ว่ามีแต่ยอด และรู้ว่า100 เมตรเนี่ยมันคือ ไฮไลท์สูงสุดของมหกรรมกีฬาโอลิมปิกนะครับ คือกีฬาประเภทนี้เนี่ย ถูกจับจ้องมากที่สุดในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกของโลกนะฮะ แล้วก็เราเองเนี่ย นักกีฬาของไทย จะว่าตัวเล็กๆก็ไม่ใช่ครับแต่ผมพูดถึงสรีระรูปร่างกล้ามเนื้อเนี่ย เมื่อเทียบกับนักวิ่งที่มาจากทั่วโลก นะครับ อันดับที่ 21 เนี่ยคือ ดัชนีที่มองจาก ลำดับในการแข่งขันโอลิมปิกครั้งนี้ครับ ไม่ใช่ระดับโลกนะครับ เราได้ที่ 21 จาก 27 คนที่เข้ามาสู่รอบสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะเข้าชิงชนะเลิศในฮีตสุดท้าย ผมถือว่าบิวทำมาได้อย่างยอดเยี่ยม นักวิ่งอายุแค่ 18 ปีจากจังหวัดสุรินทร์คนนี้นะ อายุ18 ปียังมีโอกาสพัฒนาอีกเยอะครับทางด้านกล้ามเนื้อเนี่ยเราสามารถเบียดวิ่งในกลุ่ม ของผู้ที่ 21 คนในโลกล่ะในกลุ่มนี้เนี่ยที่สามารถวิ่งได้ขนาดนี้เนี่ย และเป็น ยอดของกรีฑาด้วย100 เมตร ถือว่าเป็นที่สุดแล้วนะครับ ผมคิดว่ามันน่าตื่นเต้นนะ มองดูอนาคตน้องบิวดีๆนะครับในอนาคต ภูริพลบุญสอน เด็กไทยคนนี้นะครับ ถามว่าเป็นเยาวชนไหมกำลังจะขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่ครับ 18 ปีเนี่ยกว่าจะถึงอายุ 20 ปี นะครับกว่าจะถึงอายุ 21 22 ที่จะต้องพีคที่สุดในการวิ่งสร้างกล้ามเนื้อการฝึกซ้อม มีอนาคตไกลแน่นอนครับ ก็ให้กำลังใจน้องบิวต่อครับถึงจะไม่ได้เหรียญรางวัลแต่ชนะใจคนไทยทั้งประเทศครับ รวมทั้งคนเอเชียปรบมือให้ทั้งเอเชียครับ มีเพียงชาติเดียวคือญี่ปุ่นเท่านั้นครับ ที่เหนือกว่าเราตอนนี้ในโอลิมปิกเกมครั้งนี้นะครับเท่าที่ผมดู ถือว่า100 เมตรไทยในครั้งนี้เนี่ยสั่นสะเทือนโลกนะครับ โดยเฉพาะในเอเชียเราเนี่ยสั่นสะเทือนแน่ครับ ที่ผมบอกว่ามันสุดยอดเพราะว่าบิวเนี่ยอายุเพียง 18 ปี ยังมีโอกาสอีก ในโอลิมปิกเกมอีกหลายครั้งครับ ที่เขาจะสามารถ สั่นสะเทือนวงการวิ่ง100 เมตรได้ นะครับ มันอยู่ที่ตัวน้องแล้วนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็อีกรายการหนึ่งนะครับ แบดมินตันนะที่ทุกคนฮือฮานะครับ น้องวิวนะครับ น้องวิว กุลวุฒิ วิทิตสารนะครับ นักกีฬาแบดมินตันไทยวัย 23 ปี มือ 8 ของโลกนะครับ ก็สามารถ ผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศกับวิกเตอร์อาเซเซนคืนนี้นะครับ จะเจอกับมือวางอันดับ 2 ของโลก ในเวลา 20:40 น.โดยประมาณนะครับ ก็ชมกันได้ครับ เพราะว่าครั้งนี้น้องวิวกุลวุฒิเนี่ยทำให้คนไทยมีความสุขมาก โดยเฉพาะ สาวๆที่ประเทศจีนนะ และอีกเรื่องหนึ่งนะ น้องวิวกุลวุฒิเนี่ย ห้อย พระเครื่องนะครับ ยอดขุนพลนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะนะครับ ใครที่ชอบ สะสมใครที่ชอบส่องพระเนี่ยคงจะรู้จัก หลวงปู่เป็นอย่างดีนะครับ ถือว่าเป็น ขวัญเป็นกำลังใจน้องวิวนี่ใช้สติสมาธิในการแข่งขันครับ เป็นนักตบ ลูกขนไก่ คนหนึ่งนะที่ เห็นได้ชัดเจนว่าวิวมีสมาธิมาก ในการ เล่นที่ใช้สมาธิในการเล่น ออกมาเป็นในรูปแบบที่เล่นกีฬาอย่าง มีสติมีสมาธิอย่างเป็นรูปธรรมที่เราเห็นว่ามันประสบความสำเร็จได้จริง แล้วก็หลวงปู่โต๊ะ รุ่นยอดขุนพลองค์เล็กที่ห้อยบนคอเนี่ย นะครับ เป็นขวัญเป็นกำลังใจให้น้องครับ ชาวจีนเองก็นิยมเช่าพระเครื่องไม่ใช่เล่นๆนะครับ ชาวจีนเนี่ยมากว้าน เช่าพระเครื่องราคาแพงๆของไทยไปเยอะครับ แล้วก็โดยเฉพาะ หลวงปู่โต๊ะเนี่ยชาวจีนรู้จักเป็นอย่างดี นะครับ วงการพระเครื่องฮือฮา ก็ถือว่า โอลิมปิกครั้งนี้นะ ผมบอกไว้เลยนะ มันเป็นอะไรที่ผมนั่งดูแล้วผมมีความสุขนะครับ ผมเป็นแฟนบอลนะครับ ว่าจะพูดแต่เรื่องฟุตบอลแต่ว่าอดพูดไม่ได้ แล้วยิ่งวันพรุ่งนี้นะ เวลาตี 3เนี่ย น้องแจ่มจันทร์ของเราจะพิสูจน์ XXYY แล้วครับพรุ่งนี้เนี่ย <laughs> อันนั้นแหละครับฮือฮานะครับ แล้วก็น้องแจ่มจันทร์ก็ ค่อนข้างที่จะมั่นใจนะ เขาเป็นมวยหญิงในโอลิมปิกครั้งนี้ของไทยที่ผมว่าเขาต่อยฉลาดนะ แล้วก็เขาแข็งแรงมาก ดูแล้วผมเห็นนักมวยคนนี้แหละครับแจ่มจันทร์นี่แหละ ที่มีแววการชกที่ค่อนข้างจะโดดเด่นมาก และผมคิดว่า น่าจะสู้กับ เอมานเคลิฟได้ค่อนข้าง จะสูสีด้วยนะครับ วันพรุ่งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรเนี่ย ก็ติดตามได้นะครับว่า นักกีฬามวยของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่แข่งดึกหน่อยครับ ตี 3 กว่าเนี่ย ต้องศรัทธาหรือว่าตั้งนาฬิกาปลุกกันแล้วครับถึงจะได้ดูสดนะครับ ดูสดถึงจะมันครับไปดูเทปก็เท่านั้นแหละครับ ดูสดๆลุ้นแต่ละยกแต่ละยกถ้าพูดตามตรงนะกีฬาโอลิมปิกประเภทมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยเพราะว่า กรรมการเนี่ยเขาจะกดยังไงก็ได้ครับ คือมันเป็นกีฬาที่ผมคิดว่าควรจะปรับปรุงวิธีการตัดสินได้แล้วนะครับ จะใช้ VAR นับหมัดหรืออะไรก็แล้วแต่ครับจะทำยังไงก็ทำฮะ แต่ผมคิดว่าการที่จะให้บุคคลมานั่งกดเนี่ยผมคิดว่า ผมมีความรู้สึกไม่ดีกับมวยสากลนะบอกตรงนะใครจะว่าอะไรผมก็ช่างนะครับต้องกราบขออภัยด้วย ผมไม่เคยมีความรู้สึกดีกับมวยสากลสมัครเล่นเลยในโอลิมปิก ผมรู้สึกว่าบางครั้งมัน 80% ขัดสายตาผมอะ มันเหมือนมีดราม่ามันเหมือนมันมีการเข้าข้างมันเหมือนมีการคือมันสกปรกไม่สะอาดนะในความรู้สึกผมนะ ในการตัดสินผมรู้สึกไม่ค่อยดีเลย นอกจากเราจะชนะเขาขาดขาดต่อยขาดขาดเนี่ยถึงจะชนะเขาบางครั้งเนี่ย นักมวยที่ควรชนะก็แพ้ นะครับเขาบอกว่าเขาตัดสินบริสุทธิ์สะอาดแล้วเนี่ยแต่ผม มีความรู้สึกว่าหลายเปอร์เซ็นต์เลยที่มันรู้สึกค้านสายตามันทำให้วงการมวยสากลสมัครเล่นเนี่ยมันดูไม่ดีเลยครับ ในสายตาคนทั่วไปนะ มันรู้สึกไม่ดีแล้วก็ที่เราดูมวยสากลสมัครเล่นทุกวันนี้เพราะว่านักชกไทยเนี่ย มีโอกาสสูงนะครับในการจะคว้าเหรียญรางวัลจากโอลิมปิกเท่านั้นเอง แต่ถ้านักชกไทยไม่ได้มีโอกาสคว้าเหรียญรางวัลนะครับผมไม่ดูเลยครับ เรื่องนี้ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะเกี่ยวกับมวยสากลสมัครเล่นนะ ก็ดูพัฒนาการไปเรื่อยๆแล้วกันครับ เพราะว่า ตามความรู้สึกรวมผมที่ดูมวยสากลสมัครเล่นมาทั้งชีวิตนะ ผมรู้สึกไม่ดีเลยเวลาดู แต่ก็ขอให้กำลังใจนะครับ น้องแจ่มจันทร์นะครับวันพรุ่งนี้ เวลา 3:30 ขอให้ ถ้าผ่านได้ก็เข้าชิงเหรียญทองครับ ผ่านได้เข้าชิงเหรียญทองแต่สำหรับวิวกุลวุฒินะครับ คืนนี้ สองทุ่ม 40เนี่ย ถ้าชนะก็คือคว้าเหรียญทองเลยแต่ตอนนี้น้องวิวได้เหรียญเงินแล้ว นะครับ ก็ให้กำลังใจกันนะครับ ตอนนี้ขอแสดงความยินดีกับฟิลิปปินส์ด้วยนะครับที่โอ้โหครับ2เหรียญทองไปแล้วครับ ค่อนข้างที่จะฮือฮามากในย่านอาเซียนของเราฟิลิปปินส์2เหรียญทองไปแล้วครับจากกีฬาประเภทยิมนาสติกนะครับ ก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโอลิมปิกครับกระแสข่าวตอนนี้ไม่มีอะไรแรงเท่าโอลิมปิกหรอกครับแล้วก็ดูแล้วมันมีความสุขนะครับนักกีฬาไทยก็สร้างปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างที่จะทำให้เรามีความสุข ทางด้านวงการฟุตบอลของเรานะครับ เมื่อวานนี้ครับวันที่ 4 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกาที่สนามแพทสเตเดียมนะครับ การแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษนะครับ International Women Exhibition Match ระหว่างทีมชาติไทยนะครับ ทีมอันดับ 46 ของโลก พบกับไชนีสไทเปนะครับ ทีมอันดับ 41 ของโลก ก็ปรากฏว่านะครับ ทีม ชาติไทยชบาแก้วของเรานะครับ ก็สามารถ เอาชนะทีมไชนีสไทเปไปได้ในการพลิกมาเอาชนะนะครับ ในการแข่งขันในนาทีที่ 71 เนี่ยเขาขึ้นนำเราไปก่อนครับ แล้วก็เรามาตีเสมอได้ ในนาทีที่ 83 แล้วก็เรามา ได้ ชัยชนะนะครับในนาทีต่อเวลานะครับ ใน นาทีที่ 90 บวก 2 นะครับ ก็เป็นปริชาติทองรองที่ ปั่นฟรีคิกเสียบเข้าสามเหลี่ยมนะครับทำให้ชบาแก้วแซงนำและชนะไชนีสไทเปไปได้2-1นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยครับงานนี้เนี่ย นะครับท่านนายกสมาคมฟุตบอลประเทศไทยนะครับ มาดามแป้งนะครับก็ไปให้กำลังใจ นักเตะถึงสนามนะครับเพราะว่า มาดามแป้งเองก็เคย ไปเป็นในฐานะผู้จัดการทีมเคยพาชบาแก้วของเราไปฟุตบอลโลกมาแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างที่จะได้ผลงานออกมาดีนะครับในการอุ่นเครื่องครั้งนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับ นักเตะชุดนี้นะครับชบาแก้ว ก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องเยาวชน นะครับ เกี่ยวกับนักฟุตบอลหญิงของเราเนี่ยในรุ่นอายุ 13 14 15 ปีเนี่ยตอนนี้โครงการ Talent ID ครับกำลังลงไปนะครับในการคัดเลือกนักเตะ หญิงนะครับเยาวชนของไทยเนี่ยเข้ามา เสริมทัพนะครับในรุ่นเยาวชน เป็นลักษณะคล้ายๆกันกับ การเสริมทัพในรุ่น U16 ปีชายนะครับ ที่เราใช้ระบบ Talent ID ในการคัดเลือก นักเตะที่มีความสามารถพิเศษยอดเยี่ยมเนี่ยจากทั่วประเทศทุกภาคนะครับ โดยโครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่เรา ทำร่วมกับทางฟีฟ่าเป็นโครงการของฟีฟ่านะครับในการคัดเลือกนักเตะเยาวชนรุ่นยังบัตรรุ่นอายุ 12-13 ปีเนี่ย เข้ามาบรรจุใน ทีมชาติไทยในรุ่นเยาวชนของเรานะครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีนะครับมันโอเพนมากมันทำให้ฐานพีระมิดเราขยายขึ้นกว้างขึ้น มันจะส่งผลดีต่อนักเตะในรุ่นใหญ่ๆขึ้นมารวมทั้งทีมชาติชุดใหญ่ของเราด้วย ครั้งนี้นะครับ ก็เป็นในฟุตบอลหญิงครับ โครงการ Talent ID ก็ลงไปคัดเลือกทั่วประเทศมีการประกาศนะครับ การเข้ารอบเป็นระยะระยะว่าใครสามารถผ่านโครงการนี้เข้ามาบ้าง เราจะได้นักเตะที่ยอดเยี่ยมเข้ามาแน่นอนครับในอนาคต แล้วก็ การแข่งขันอุ่นเครื่องครั้งนี้นะครับฟุตบอลหญิงของไทยนะครับชบาแก้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นก้าวที่สำคัญนะครับในการที่จะ เริ่มต้นนะครับในการที่จะมุ่งไปสู่การชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียแล้วก็ชิงแชมป์โลก ในฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายประเภทหญิงต่อไปนะครับ คิดว่านะครับน่าจะมีโอกาส นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยอดีตผู้จัดการทีมอย่างมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำตอนนี้ขึ้นมาเป็นนายกสมาคมแล้ว การส่งเสริมกีฬานะครับ การส่งเสริมกีฬาเนี่ย จะต้องเสมอภาคนะครับทางด้านการส่งเสริมแต่ทีนี้นะครับหัวหอกจริงๆก็ยังเป็นทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับช้างศึก ประเภทชายอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่สิ่งต่างๆที่เป็นองค์คาพยพทั้งหมด ของวงการกีฬาเนี่ยประเภทหญิงก็ไม่ได้แพ้กันครับ มันจะเพิ่มฐานของครอบครัวฟุตบอลหรือผู้ที่มาติดตามฟุตบอลมากขึ้น การกีฬานะครับ ถ้ามันแพร่ไปในสังคมแล้วถ้ารู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัยมีสปิริต ถ้าเรายกระดับเราขึ้นระดับเอเชียหรือระดับโลกได้เนี่ยสังคมเราจะดีขึ้นด้วยครับผมยืนยันเลย เพราะว่าแนวคิดมันจะกลายเป็นแนวคิดที่เป็นน้ำใจนักกีฬา คำว่าสปิริตเนี่ยมันสำคัญมากนะครับ มันตัวเดียวกันกับฮิริโอตปะนั่นแหละครับ รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย รู้จักละอายและเกรงกลัวต่อบาป ใช้สติสมาธิปัญญาในการแข่งขันเหมือนกับ น้องวิวเราเนี่ยนะครับ น้องวิวเรานี่แหละ ที่แข่งขันตอนนี้เนี่ยให้สัมภาษณ์เขาบอกว่าใช้สมาธิในการเล่นนะครับในปัจจุบันในทุกลูกไม่คิดถึงอนาคตไม่คิดถึงผลแพ้ชนะ อยู่กับปัจจุบันครับ อยู่กับใจที่ดี นะครับอยู่กับใจที่มีอภัย ใจที่มีเมตตาอภัยแล้วก็ มุ่งมั่นในการทำสิ่งดีๆให้กับตัวเองในทุกนาทีของชีวิตครับ ไม่คิดอย่างอื่นนะไม่คิดไปในทางลบนะคิดไปในทางที่ดีๆตั้งใจนะครับแล้วก็ มีความหวังดีต่อผู้อื่น มีความเป็นพี่เป็นน้องนะครับ แล้วก็ถ้าเล่นประเภททีมก็มีเอกภาพ มีความสามัคคี สิ่งเหล่านี้แหละครับมันจะทำให้วงการกีฬาของไทยนะครับตอนนี้ผมพูดเรื่องฟุตบอลผมก็บอกเลยครับว่าการที่จะดำรง สถานะของทีมชาติไทยตอนนี้เนี่ย ให้อยู่ในระดับแรงกิ้งที่ดีของโลก และจะทำให้ทีมชาติไทยเราชุดใหญ่เนี่ยขยับขึ้นไปเรื่อยๆได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับทัศนคติองค์รวมของคนในชาติเราจริงโดยเฉพาะแฟนบอลไทยหรือครอบครัวฟุตบอลไทย ไม่ว่าจะเป็นโค้ชผู้เล่นสมาคม แฟนบอล นะครับผู้สื่อข่าวสื่อต่างๆ ทุกอย่างครับ จะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะครับมีสติมีสมาธิมีสปิริตครับ ตรงนี้แหละมันจะยกระดับวงการฟุตบอลไทยขึ้น จากวิธีคิดแบบนี้ครับ ทีมชาติไทยของเราจะไปได้ไกลเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดึงสิ่งดีๆเข้ามาเองครับ มันจะดึงสิ่งดีๆเข้ามาเองแล้วมันจะทำให้สิ่งที่มันไม่ดีมันออกไป มันจะมีผลบวกเข้ามาแล้วมันจะทำให้เราก้าวหน้าไป นะครับร่วมกันให้กำลังใจนักเตะไทยและนักกีฬาในโอลิมปิกครับ ครั้งนี้ นะครับ ครั้งนี้ในโอลิมปิกก็ถือว่าเป็นโอลิมปิกที่มีสีสันมาก มาตอนแรกก็เหมือนเงียบครับโอลิมปิกปารีสไม่คิดว่าจะมันขนาดนี้ นะครับมันมีอะไรให้เราดูเยอะเลย นะครับดูแล้วเพลินครับมัน มีอะไรที่มันมีรายละเอียดที่น่าดูนะครับ แล้วช่วงนี้นะครับทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญที่สุด ของฟุตบอลไทยตอนนี้นะครับในรุ่นเยาวชน ไม่มีอะไรเกิน ฟุตบอลสี่เส้าที่กรุงโซลเกาหลีนะครับ จะเกิดขึ้น แมตช์แรกในเวลาในวันที่ 28 สิงหาคมจะถึงแล้วนะครับ อีกไม่นานนะครับเหลือเวลาเพียง 23 วันนะ เพียง 3 อาทิตย์ นะครับ 3 อาทิตย์เศษๆนิดๆเนี่ย เราจะได้เห็นแมตช์นะครับที่สำคัญมากๆเลย ที่กรุงโซล วันที่ 28 ทีมชาติไทย U19 เนี่ยจะลงสนามพบกับ ทีมเกาหลีใต้นะครับ U19 ของเขาซึ่งเขาเตรียมทีมนี้สำหรับไปฟุตบอลโลกนะครับ เขาเชิญไทยกับอินโดนีเซียไปเนี่ย นะครับในรายการนี้ วันที่ 28 เจอเกาหลีใต้วันที่ 30 เราจะมีโอกาสได้ล้างตารีแมตช์ กับทีมชาติอินโดนีเซียชุด U19 ที่เอาชนะเรา1-0 ในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนที่สุราบายาเมื่อกี้เนี่ยที่อินโดนีเซียเนี่ย เราจะได้มีโอกาสรีแมตช์กับอินโดนีเซียครับ ในวันที่ 30 และถัดมานะครับ ถัดมา วันที่ 1 กันยายน แมตช์นี้แหละครับเป็นแมตช์ที่เราจะได้เห็นทีมชาติไทยชุด U19 ของเราเนี่ย ลงแข่งขันกับเบอร์ 1 ของโลกครับอาร์เจนตินา U19 อาร์เจนตินาทีมนี้นะครับคือทีมเบอร์ 1 ของโลกใน ranking ฟีฟ่าของศักดิ์ศรีประเทศเขานะ หาไม่ได้อีกแล้วครับ ที่เราจะได้เตะกับทีมระดับนี้นะใช้เงินกี่ล้านก็ยากครับมีเงินก็ไม่ใช่ว่าอาร์เจนตินาจะมาเตะด้วยได้นะ ครั้งนี้เขาเชิญเราไปเตะกับอาร์เจนตินาครับ ที่กรุงโซลนะครับ วันที่ 1 กันยายนปักหมุดไว้เลยครับ แล้วผมจะรอดูพัฒนาการนะ การปรับเปลี่ยนการแก้ไขการเพิ่มผู้เล่นหรือมันจะมีอะไรบางอย่างนะฮะ เพราะว่าเราก็เตรียมตัวที่จะแข่งขันรอบคัดเลือกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติเอเชียเหมือนกันนะ เราเตรียมเหมือนกันครับทีม U19 ขอให้กำลังใจน้องๆทุกคนนะครับ U19 ธนกิจโชติเมืองปักนะครับ ชิโนไทยคงเม้งนะครับแล้วก็ ธนาดรไรอันนะครับหลายๆคนนะที่ เล่นอยู่ในทีมชุดนี้นะครับ ขอให้มีกำลังใจในการแข่งขันนะครับขอให้น้องๆพัฒนาตัวเองและขอให้กำลังใจทีมงานสตาฟโค้ชทุกคนในทีมชาติไทยชุด U19 นะครับขอให้ทำหน้าที่ นะครับมีอะไรที่ เขาต่อว่ามาหรือว่าเขา วิพากษ์วิจารณ์มาก็ปรับปรุงแก้ไขด้วยครับ ผมเองก็เหนื่อยจะพูดแล้ว นะครับให้กำลังใจตลอดแล้วครับ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับและคืนนี้อย่าลืมครับชมวิว น้องวิวนะครับ ชิงชนะเลิศคว้าเหรียญทองประวัติศาสตร์ได้หรือไม่แต่ผมมั่นใจว่าได้นะ ผมคิดว่าได้มากกว่า 50% ด้วยคืนนี้ 20:40 น.ครับ